สวัสดีครับ ช่างรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Accord ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ รถเก็บงานมาหมดทุกอย่างแล้วเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อม เครื่องยนต์หัวฉีดใช้สองระบบเบนซินและ แอล พี จี วิ่งทางไกลได้สบายประหยัดมาก เกียร์ออโต้เข้านิ่มเปลี่ยนครบ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำเพลงมีฟัง ดิสเบรกคู่หน้า ล้อแม็ก จี ที อาร์ ขอบ สิบเจ็ด สวยๆ ช่วงล่างดีมากเซ็ตมาใหม่ทั้งหมด ภายในสวยสะอาดกว้างนั่งสบาย ภายนอกสีสวยเงางามทั้งคัน ภาษีพรบใช้ยาวไปถึงมีนา หกหก เลยครับ เอกสารพร้อมโอนดูรถได้ที่ นิคมอุตสาหกรรมนวัตครปทุมธานีครับ หรือติดต่อเจ้าของโดยตรงเลย เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว